เขาจะวิ่งล่างเนาะ
ค่ะปูเขาเลข
ครับ
ศูนย์
วิ่งอยู่ยังดียังบ่หลุดเบิดปู
0 กับ
เป็น
1 มาหน่วยล่างเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะเข้ากันเลยบัดนี้
มันก็ออกน้ำกัน
ออกนำกันซ้ำ
ห้องหนึ่งศูนย์
โอ้แต่ปูกับแบบฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับศูนย์มาหลักหน่วยล่าง
แม่นค่ะปูอยู่คักอยู่เนี่ย
ล้านเปอร์เซ็นต์ ครับ อยู่ครับอีหลีปานเหยียบไว้เอารถ
มันก็เดินดีของมันอยู่แต่ว่าเฮาตัวประกอบมันบ่เข้าให้เนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับผม
ตัวประกอบ
เป็นเรื่องธรรมดาปู
งวดที่
ครับเป็นเรื่องธรรมดา
43 หลุดมันบ่เข้า
อืม ค่ะ
แต่ว่างวดนี้จับตามองรถค่ะ
ครับ
4 5 6
เพราะว่า
เอาแท้
7
เพราะว่าปู40
ค่ะ
เฮาเลยมาเน้น 40 50 60
รับรองบ่หลุดสองงวดติด
อืม
70
ครับ
แต่มันบ่หลุดมันสิออกจังซี่เลย
นะงวดนี้ล่ะปูบัดนี้เพราะว่างวดที่แล้วมันอันนั้นแล้วเด้ มันมาเข้าคู่กันแล้วบัดนี้งวดนี้สิมาอีหลีเด้บัดนี้ปู
งวดนี้หลายตัวในยังไงมันก็เป็นจังซี่ ของเลขาบ่
ผมอยู่ครับ
ของขาครับมานี่ครับ
เด้ค่ะกำลังโหลด
อ้าว72 71ตัวแตกฟาดแห้วที่
เอาปูเ
เอา อธิบายเลยผู้บัดนี้
ถึกใจคนละคน
ป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่านี่ปู
ฮะ
เป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่านี่71 72
บ่บังเอิญ
ไปอันนั้นไหมปูไปจอดรถอยู่อั่นปูใช่บ้านไหมวัดปูลมใช่ไหม้
ไปใส่ โอ เพิ่นได้ตัวใด
จังไหนรถของคนมีโชคนี่จังไหนห้องแก่ห้องสนั่นหวั่นไหวเลยบัดนี้
ตัวนี้เลยปู
72 71คือกัน ห้องอยู่
ทะเบียนนี่เลยปู
ทะเบียนนี่เลย สี่ตัวนี่แม่นหมดเลยนี่ปู
71 72เลย
อันเดี๋ยวได้บาทนี่ปูอัน71กับ72นี่ปูจับคู่มาหรือจังไงครับเรา8กับ9หน่วยบ่ครับ
เออ
มันวิ่
ล่าง วิ่ง
อืม
แปด
งแบบนี้นะ
ครับ
อืม
8 กับ 9มาหน่วยล่าง
อื
หมดก่อนมัน0
ม
0กับ1แต่ว่าเราเอา0มาหน่วยล่างงวดที่แล้ว
ครับผม
ครับ
งวดนี้มันได้หลายตัวในจังนั้นนี่
อ๋อ
8 กับ 9มาหน่วยล่าง
ครับ
หน่วย
ข้างส่วนข้างล่าง
มาในขั้นตัวนี้8 กับ 9ว่ามาหน่วยมันจะมา7 1 7 2เลย
โอ
อืม้
มีแค่นั้น
เข้าใจแล้วบาดนี้ครับ
งวดที่41
อืม
ผมก็ง่องอยู่71กับ72เอ้าเก่าก็สิเป็นหลักหน่วย
นี่งวดก่อนเป็นจังซี่มุนลุยปีในจังหน่อยนี่
ค่ะ
อืม
เห็นปะ ก่อน งวดก่อนเฮามันเน้นที่0กับ1มาหน่วยล่างเห็นบ่
ครับ
ค่ะ
8 9 0วิ่งล่างเนี่ยมันมัดส้นกันที่0เห็นบ่ อันนี้ก็หน่วยล่าง
ครับผม
มันออกนำกันที่หน่วยล่าง
อืม
อืม
วางสิอยู่หน่วยล่างทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งเนาะปูนมาคู่กัน
อันนี้ เฮาก็เลยเอาตัวนี้นี่8 9 0ไปจับใส่4 5 6 7เห็นบ่
ค่ะ
งวดที่43
ค่ะ
8 9 0งวดที่40 4 5 6 7งวดที่43มันหลุดตรงนี้
อืม
เห็นบ่ 0กับ1มา8 9 0มาเห็นบ่ตัวนี้หลุดงวดที่43 แต่ว่าตัวนี้งวดที่40เนี่ย
อืม ครับ
นี่ตัวนี้งวดที่40เขาเลยมาคัดเน้น ตัวนี้คันเอาเลขวิ่งมาจับใส่หลักหน่วยมันจะเน้นที่0กับ8หน่วยล่าง0กับ1เขามาส้นกันมันเลยเด่นที่0ก็เลยว่างที่0หลักหน่วยเห็นบ่ นี่0 0 1 0 2 0 3 0 4 0 5 0 6 7 8 9เห็นบ่ ถ้า0มามันจะมา8 1 9 1 0 1
อืม
อืม
เป็นสูตรมัน
ค่ะ
สูตรลับเฉพาะเขาว่า
ครับ
สูตรลับเฉพาะ
อาจจะมุนลุยปุย
อาจจะไม่พูด
บ้านเฮาเลยมา10 0เฮาก็บ่เอานี่0 0 1 0 2 0 3 0 8 0 9 0เฮาเลยมาเอา4 0 5 0 6 0 7 0เห็นบ่
ค่ะ
ครับ
ครับผม
นั่นน่ะ
อืม
เฮาเลยมาเน้นตัวนี้มันบ่ทันได้หลุดจักเทื่อเด้หัวตัวหลุด
ครับ
เป็นงวดแรกงวดที่43
ค่ะ
อืม
แล้วบัดนี้ปูของงวดนี้ข้างล่างบ่บัดนี้
งวดที่ 44เฮาบ่เอา
ครับ
คันหลุด เฮาก็ว่างไว้
ครับ
เปลี่ยนสูตรใหม่แม่นบ่ปู่
เปลี่ยนสูตรใหม่ บางเฮาได้มาเอา ตัวนี้แทนนี่
อืม
8246
อืม
เป็นงวดที่44ต่อไปอีก
ค่ะ
เพราะว่ามันหลายสูตรนะ
อืม
ค่ะ
ครับผม
ตัวได้หลุดเฮาก็บ่เอามันบ่มานะ
เอาตัวใหม่
แม่น ตัวนี้เฮาก็ ตัวนี้ของงวดก่อนมัน0กับ8มาตัวล่าง มันหนึ่งไปบนนำมาซื้อตัวนี้
ค่ะ
0กับ1หน่วยล่างมันออกนำกัน
ครับ
มันมานำกันเซยเด้
มันเลยบ่สัมพันธ์กันจัก
เออ
มาสัมพันธ์กันเลย
หน่อย เขาเลยมาฟันที่0ว่า0มี0มี0มีเขาเลยว่าฟันตรงที่0มาหน่วยล่าง
แม่นปู่อยู่ข้างมั่งอยู่อันศูนย์หน่วยล่างนี่
นั่นล่ะ แต่ว่าเขา คัดมาให้ก็ยังบ่
ค่ะ
อืมแม่นครับ
ถือว่า ผิดก็ว่า
ค่ะ
เออ
งวดที่40งวดที่40ผิด
ครับ
แต่ว่าสูตรมันยังเดือนต่อยได้นี่
ครับ
เออ
นี่890มาตัวนึงมาอยู่นี่
ครับ
เออ
มาในงวดนี้มันได้7 8 9มาตัว
อืม
เลขวิ่งล่างเนี่ย
ครับ
ค่ะมันสิบ่มาคู่กันอีกบ่ปู่
เป็นงวดที่ 41งวดที่11 มาตัว
มื้อนี้ล่ะมาคู่กันบ่
งวดก่อนมันมาตัวเดียวนี่มัน8
ฮะ
9 0 0มา เอามาใส่หน่วย ก็เลยเอาตัวนี้ล่ะมาจับปูหน่วยนี่
ครับผม
มันเลยเด่นที่0มาหน่วยก็เลยจับ ถ้าศูนย์มามันสิมา8 1 9 1 0 1นั่นเป็นกัน งวดก่อนงวดที่1 เมษา ไม่ต้องกลับนะ
แม่น ครับ
มันมี12 13ตัวเลยเต็มสูตรแต่ว่าเขาคัดออกแค่4คู่เน้นๆมันเดินมาตั้ง39งวดแล้วเด้
แม่นปู
งวดที่40มันหลุด งวดนี้งวดที่41เขาก็เอาสูตรตัวนี้ล่ะ
ถ้า
มันเดินต่อมันได้มาได้7 7 8 9มาตัวล่าง
อืม
นะ มันหน่วยมันหลายตัววะนี่
ค่ะ
หน่วยมัน 1289หน่วย ก็หลายตัวดูตัวออกกันน้ำกันหลักหน่วย
ค่ะ
นี่หมดก่อนก็ออกน้ำกันนี่
ค่ะ งวดนี้มันสิมานำกันบ่นี่ปู่
0178มาตัวออกน้ำกันมา
อืม
10เขาผลมาส้นมัน3401มันผลว่าออก30เห็นไหมเนี่ย
อืม
งวดตรงไหนนี่มัน0178ออก10เลย
อืม
ออกตัวน้ำกันเนี่ย
ค่ะ
ครับ
งวดนี้มันเป็น งวดนี้มันได้เป็น1289
อืม
หลักหน่วย
อ๋อ1289 เนาะครับเนาะ
มันเขาได้จับ เมื่อจับส้นมันมา0 0 1 8 9เมื่อจับส้นกับ7 7 8 9มันเลยมาเด่นที่8กับ9
ครับอ๋อ
โอ้
8กับ9เลยว่างไว้หน่วย ถึงทุกงวด
ครับผม
งวดที่แล้วเฮามาเด่นที่0เฮาก็ว่าง0หลักหน่วยเห็นมา
ครับ
0มาหน่วยล่าง
อืม
อืม
มานี่ถ้า0คัน8กับ9ว่ามาหน่วยล่างมันจะมา71 72นี่แค่นี้
โอ
อืม
แต่ว่ามันหลายแนวเฮาก็ได้คัดหนึ่ง
้
ค่ะ
ครับ
ตัวนี้เฮาก็รอไปอีกจักเล็กจังหน่อย
ค่ะค่ะ
ครับผม
<laughs> กันสิน้อยลงน้อยลงนะ
ครับผม ว่าตั้งโค้งแน่โค้งสุดท้ายแน่เนาะปูจังสิน้อยลง
มันจะเป็นงวดที่41บ่
ค่ะ
อ๋อครับ
อืม
เฉพาะสูตรนี้เขาทุกงวดที่ว่า
ค่ะ
มันเดินดีอยู่ แต่ว่าเฮาคัดเน้นบ่ถูก
อืม
เฮาคัดออกแค่40 50 60 70เท่านั้น
เดี๋ยวบ่ทันได้วงไว้เนาะปูเนาะ
เฮามาคัด
อืม
แม่น
ยังบ่ทันวง
นั่นในวง
ปูครับไอ้หน่วยล่างนี่1289เนาะแล้วมันมาชนกันที่8 กับ9ครับผม
1289 แม่น
แล้ว
เลขวิ่งมัน789
ครับ มาชนกัน8กับ9
แม่น
แล้วหลักสิบมันสิเป็น
หลักสิบก็อยู่ในหันน่ะ
หลักสิบก็อยู่ในหันมันบ่ครับ
คืองวดตรงไหนมันเป็นสิ0 0กับ1มาส้น8กับ9 8 9 0มันมาส้นกันที่0มันมาเขาเลยมาว่างไว้หน่วย
ครับ
เพราะว่า0กับ1เป็นหน่วย ล่าง มันก็เริ่มมา8 1 9 1 0 1เลยเป็นตัวนี้
819101 โอ้ก็เอาหมดเลยเนาะครับ
มันมีแค่นี้ มันมีแค่ 13 ตัว
คันเอาเบิดจะโอเคอยู่ ปูเลยตัดครับ
เป็นงวดที่40
ครับผม
คือว่าผู้40ตัดตัวไหนออกตัวนั้น
นั่นล่ะตัดตัวนี้ออกบ่แม่นวงแล้ว
ตัดต้นไหนออกต้นนั้น
มายุคนี้นี่
ผู้ 40 ตัดตัวไหนออกตัวนั้น
เขาเลยว่า เฮ็ด
ฉายาเด้
คัดเน้นแต่แค่ที่ตัวนี้มันหลุด
จ้ะ
4 5 6 7เห็นป่ะ
โอ้คือคัดมาบัดนี้
4 5 6 7ตัวนี้มันยังเดินตอนงวดที่40อันนี้งวดที่43 เขามาคัดเน้นแค่4คู่
ครับผม
จ้ะ
เขามาคัดเลยนะ
อืม
ไม่ต้องกลับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องกลับด้วยกันนี่ มันงวดนี้มันมาส่วนกันที่8กับ9เพราะ7 8 9กับ1 2 8 9นะ เขาเลยมาว่างเป็นหน่วย มันยังไม่ได้ในหลุดดอกคันมันหลุดมันจังสิมาเป็น 71 72
โอ
ไม่ต้องกลับ
้ ครับผม
บ่ต้องกลับเลยเนาะปู่เนาะ
นั่น
งวดนี้ก็มั่นใจคือเก่าเนาะปู่เนาะ
นั่น
ซื้อหน่อยล้านได้หน่อยล้าน
แม่นร้าน <laughs> ที่เขาบอกขายเอาไปร้านใหม่
ไปล้านใหม่เนาะปู่เนาะซื้อ7 ล้านได้7 ล้านเนาะปู่
ร้านไหนบ่ขายกับไปร้านใหม่นะครับนะ
อ๋อได้หลายล้านกว่าเก่า
ปูแล้วมันสิเป็น81 82 91 92จังซี่ได้บ่ครับ
ว่างหน่วยเป็น98ได้89 98จังซี่ได้
ครับ
นี่เป็นหน่วย
อ๋อแล้วถ้าเป็น18 19
09 19 08 18มาสินะ
ครับ ได้มันบ่ครับ28 29จังซี่ได้บ่ครับ
แม่น แต่ว่าว่างไว้หน่วย
ครับ
แต่ว่าคู่กันบ่ได้อันบ่ปู่
เพราะว่า 1289มันหน่วย
ครับ
แต่ว่าบ่มาคู่กัน
คู่ได้
คู่ได้อ๋อ
นี่คู่ได้คู่ได้จังซี่
โอ้คู่ได้
89 98จังซี่ได้เพราะว่ามันหน่วย
อ๋อ
เอา
ค่ะบ่เป็นหยังหรอกย่านมันมาขึ้น10น่ะนะก็สิถามก็สิย้ำปู่
10เฮาว่างแต่ศูนย์มันหน่วย
ค่ะ
ครับ ก็แสดงว่าตอนนี้นี่คือปูยังบ่ได้จับคู่เด่น
แม่น
เนาะครับเนาะก็คือปูให้หลักหน่วยมาที่8กับ9ที่มันชน
สูตรเต็มอ๋อ
ครับตัวเต็ม
สูตรเต็มมันจะเป็น21ตัว
ครับ
ไม่ต้องกลับ
ครับ
สูตรเต็ม มันยังเดินดีอยู่
ครับ
789งวดที่41
ครับ
อ๋อครับ
มาตัวนาย
ตัวเด่นมันมา7 8 9
แม่นงวดที่41
แล้วก็มันมาชนกับอีกสูตรคือ 1 2 8 9
นั่นล่ะขึ้นหลักหน่วย
ครับ
มัน
เป็นหลักหน่วย
มันส้นกัน
ครับ
เขาก็เลยมาว่างไว้หน่วยนี่
ครับ
ครับผม
อ๋อแสดงว่า
ถ้า8กับ9ไม่มาหน่วย มันจะมาจังสิเลยมีเท่านี้
ครับ
ค่ะ
อ๋อครับผม
7เขาก็ว่างไว้
เนาะ
อ๋อบัดนี้ก็สิ
ครับ
เนาะสรุปเลยซ้ำสรุปเลยแล้วนี่ก็ได้
เต็มสูตรอะ
เต็มสุดแล้ว
เต็มสูตร
ก็นั้นผมสิจับ78 79 71 72ยังสิก็ได้นะปูเนาะ
ได้
จับสี่คู่ไปเลย
ค่ะเอาค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ